โอเคนะครับนะก็สวัสดีแถมรอบหนึ่ง อี พี สุดท้ายนี้เนาะครับเนาะ ขอคนเฒ่า ถอน ฮากบอนเหมือนเดิมเนาะ <laughs> หลังจาก ถ่ายทำมาสอง อี พี แล้วเนาะ ยังหมดตันแล้ว วันนี้ก็เป็น ท้ายที่สุดแล้วเนาะ ใกล้จะเสร็จละเหลือให้มันน้อยเดียวเนาะ ตอนแรกมันก็มีบ่นักนะครับเนาะมีบ่กี่ต้นเนี่ย แต่พอเรา พ่นยาเข้าไป ตรงบนตายเนาะ อืมแล้วก็มัน ไอ้ตรงที่หากมันนั่นน่ะอืมมันแตกหน่อออกมาให้ใหม่อ่ะก็เลยต้อง อ่าจังซี่มันต้องถอน <laughs> นะครับเนาะ อืม แต่ก็ยังยังบ่จบนะอันที่มันมันปุดมันขาดไปก็มีเนาะ อ่าเดี๋ยวถ้ามัน ปรุงใหม่ออกมาหัน ก็จะมาถอนหัน รอบหนึ่งเนาะ ก็หญ้าทางด้านบนก็ยังบ่ทันได้เสร็จเนาะ เสร็จจากนี้เราก็จะ พยายามถอนทางบนให้มัน อ่า ให้มันให้มันอย่างไรอะ ให้มันเป่งเนาะเออเราว่าให้มันเป่งดีกว่าเนาะ <laughs> ภาษากลางก็บ่ค่อยแข็งแรงเท่าใดนะอืม ถนัดไปทางภาษาเหนือมากกว่านะครับเนาะ ดูกันไป ฟังเพลงกันไป เพลินๆนะครับนะ ก็จะมี เพลงบรรเลงไว้ ผ่อนคลายเนาะครับเนาะ เงียบก็จะเงียบเกินลงไปเนาะ เปิดเพลงเบาๆคลอๆไปเนาะครับเนาะ จะเต็มถังเปแล้วนี่ จะเอาไปละไว้จนมัน หัวมันแห้งนะครับเนาะ ก็เอาทิ้ง เราใส่ถังเปแล้ววันนี้อ่าถังเปนี่ก็คือมันมันหัวแล้วเนาะ มัน ใจไปได้ละเราเลยเอามาใส่ละไว้ เนาะ เป็นถังเปอลูมิเนียมเนาะ มันรั่วแล้วใช้การอย่างอื่นไม่ค่อยได้ และวันนี้มันก็จะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมั่วได้ ถอนเมื่อมันต้นน้อยนี่เนาะ อาจจะได้มันจะได้ถอนง่ายๆหน่อยเนาะ แต่ว่าง่ายก็บอกค่อยง่ายเท่าใด พอดีว่ามันเป็นห้องน้ำเนาะมันก็จะ พื้นดินมันก็จะจุ่มๆหน่อยเนาะ จะถอนได้ง่ายหน่อย โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้กับ เฒ่าซิ่ง New Version ตัวนะครับเนาะ สำหรับ อี พี สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ได้ก็ขอ ขอบพระคุณแล้วก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ